10 ปีนะอยู่ในวงการมาเนี่ยคนไม่รู้จักด้วยกันไปบ้านหนูอยู่จังหวัดอะไร
อุทัยป่ะ
สุพรรณค่ะ
แม่เป็นแบบว่า
สุพรรณ
ใช่
ร้านเสริมสวยเวลามา cast งานทีหนูก็ต้องเดินทางมาทีนึง
ใช่ค่ะ ก็จะมีช่วงที่เหมือนหนูเข้ามา cast โฆษณาเหมือนมัน cast เราไม่ได้สักทีหนึ่งคุณแม่ก็เลยบอกว่าเออเราต้องหยุดแล้ว เพราะว่ามันเปลืองค่าใช้จ่าย แล้วหนูก็เสียการเรียนด้วย 7 วันที่เราอยู่ที่ต่างจังหวัดอะเราเป็นตัวละครตลอดเลย แล้วหนูอะไม่รู้ตัวว่าหนูไปเอาพฤติกรรมของไอ้ตัวไข่มุกอะค่ะมาเหมือนคนจมน้ำอะค่ะอยู่ๆก็เป็นหายใจไม่ออกให้หนูไม่สามารถที่จะหยุดออกมาเป็นตัวหนูได้เลย
อ๋อเหรอ เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลด้วยเหรอลูก
หนูเปลี่ยนชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลค่ะ
เปลี่ยนปุ๊บร่างทรง confirm ปั๊บ
ใช่ค่ะ
ใช่
10 ปีนะอยู่ในวงการมาเนี่ย
ครับ
คนไม่รู้จักด้วยกันไป
อืม
หลายครั้งที่เขาสู้มา ท้อก็ท้อเพราะ 10 ปีมันไม่ได้เห็นไม่เห็นแสงอะเนาะ
อืม ครับ
อืม
มันไม่เห็นความสำเร็จอะ
ไม่เปรี้ยงสักที
แต่สุดท้ายก็คิดว่าเอาฝีมือของเราเนี่ย
แน่นอน
ครับ
เออใช่
เอาฝีมือการแสดงของเราเนี่ยสู้ เฮ้ย หลังจากร่างทรงมาดวงใจเทวพร
เทวพรหม
ล่าเทวพรหมใช่ไหม
เทวพรหม
เออ
ดวงใจเทวพรหม
ล่าสุดเนี่ยสืบสันดานเนี่ยโอ้โหระดับ
ล่าสุด สืบสันดาน
ค่ะ
โลกแล้วอันนี้ระดับโลกต้องเรียกว่าระดับ
โอ้โหอันดับหนึ่งไป
ต้อง
โลก
แล้ว
ยอมรับเป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้วนะฮะ
เออ ครับผม
ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยอย่างเป็น
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครับผม
ทางการ
อ่า
ค่ะ
ลูก
ยินดี
ฮะ
ขอบคุณค่ะ
ด้วยจริงๆครับผม
น้อยดาสวัสดีครับ
ต้องดีใจแทนคนไทยทุกคนเลยค่ะเพราะว่าเรื่องนี้แบบนำชื่อเสียงกลับมาให้คนไทยเยอะมาก
ใช่ ถูกต้อง
อ่าฮะ
ดีใจกับทั้งทีมงานนักแสดงและทุกๆคนจริงๆ
จริง
ครับ
ที่เรา
ค่ะ
ผม
สามารถทำให้ละครไทยอ่ะมันไประดับโลกได้จริงๆ
ใช่ค่ะ
ใช่
เออ
ได้การันตีแล้วที่ขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งของโลก
โอ
วันนี้อันดับหนึ่งของโลกนะฮะ
้ ครับ
สืบสันดานขึ้นเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจริงแล้วล่ะ
ครับ
อันนี้แหละคืออันดับหนึ่งของโลกไปแล้วสืบสันดานรู้สึกยังไงบ้างวันหนึ่งที่แบบว่าใน Netflix ของเราเนี่ยบทบาทของเราได้ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลก
หนูดีใจมากค่ะ แต่ว่าจริงๆ เราไม่ได้คาดคิดเอาไว้กันมาก่อน ทีมงานทุกคนก็ไม่ได้มีใครคิดว่า
อืม
มันจะไปได้ไกลขนาดนี้ ตอนนั้นเราแค่รู้สึกว่าเรารับผิดชอบงานแค่นั้นเลย แต่ว่าวันนี้พอมันไปถึงคือทุกคนแบบไม่รู้จะอธิบายมายังไงเลยค่ะ มันดีใจมาก
แต่มันเป็นการแสดงให้เห็นว่า
อืม
production ไทยของเราเนี่ยก็สามารถทำงานระดับโลกได้นะ
ถูกค่ะ
ใช่
ทีมงานไทยสามารถทำงานระดับโลกได้เช่นเดียวกันนะ
จริงค่ะ
อ่าฮะ
มันจะดึงดูดแบบว่าคน
จริง
production หลังๆเนี่ยเข้ามาใช้ทีมงานไทยในการผลิตงาน
จริง
อืม
แล้วก็ใช้พื้นที่ของประเทศไทยในการสร้างสรรค์ผลงาน
ค่ะอันนี้จริง
ต้องขอชื่นชมนะ
วงการบันเทิงอีกมากมาย
ภาพสวยทุกช็อต
เออ
อุ้ยดูแล้วเหรอคะ
จริง
ดูแล้วครับ
ดูสิบ้าเขาดูตั้งแต่วันแรกเลยไอ้บ้า
พี่ดูเที่ยงคืน ใช่น้องจบ7 โมงเช้าลูก
สวยงาม
จริงเหรอคะ
ใช่เที่ยงคืนสตาร์ท
สามารถดูให้จบภายในวันเดียวได้ <laughs> มันสนุกตรงนี้มันสนุกตรงนี้
ใช่ สุดยอดไข่มุก
ไอออฟนั่งดูบ้านฉันจนถึงตีอะไรนะ
เออ ถึงเช้า
ฮะ
ตีสี่
ตีสี่
ตี
พี่มดดำก็ดูแล้วเหรอ
ให้ดู ฉันดูทั้งหมด3 รอบถ้าสมมติฉันติดของไอ้ต้าอูอยู่ก็ไม่
ทุกคน
ก็จะ
ต้องดูหรอก
ต้องดูต้าอูหมดเลย
ดูอยู่อย่างนั้นอ๋อเป็นคนคุมรีโมท
ก็ต้องดูต้าอูสมมติตอนนี้ฉันติดไอ้สืบสันดานอยู่ก็ต้องดูอย่างนั้นแหละ
อ่า
คุมรีโมทอะ
จริง
ฮะ
เนาะ
ๆ หนูแก้ผ้าจริงหรือเปล่าลูก
อุ้ยอุ้ย
<laughs>
stand-in ค่ะ
เอาซานิน
บทหนึ่งพี่สงสัยในฐานะแฟนคลับแต่ใน TikTok เขาเอาไปแชร์กันแล้วนะว่าบทที่เป็นน้ำเทนั่นคือฉี่ใช่ไหม
เลิกลัก อ๋อ ใช่ค่ะ
เห็นไหมล่ะ
เป็นฉี่
ก็คือเป็นฉี่
อ่า
เหรอ
ใช่ใช่เพราะว่าถ้าเกิดคนที่เรียนการสตาฟผีเสื้อค่ะ
ใช่
จะรู้ว่าผีเสื้อเนี่ยมันชอบ แล้วมันก็จะมาตอม
ตอมกลิ่นแอมโมเนียจากปัสสาวะเห
อ๋อ ตอนปะ
แอมโมเนีย
รอ
อืม
อ๋อเห
อ๋
ปัสสาวะ
รอเหรอเหรออ๋อ
อ
อ๋อเห
มันคือ
ใช่ค่ะ
รอ
วิทยาศาสตร์มันคือวิทยาศาสตร์เออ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 
มันคือวิทยาศาสตร์มันคือเป็นกลิ่นที่เอาไว้ล่อผีเสื้อนั่นแหละค่ะ
อ๋
อ่าฮะ
อ๋อเหรอก็
อ
อืม
คือที่เขาบอกว่าสรุปแล้วไอ้ที่น้ำเหลืองๆที่เป็นเหยือกๆนั่นน่ะก็คือปัสสาวะ
ใช
ก็คือ่ฉี่เนี่ยแหละ
คือถ้าเธออยากจะชวนใครมาดูผีเสื้อที่บ้านน่ะเธอต้องไปฉี่รอบบ้าน
ค่ะ
เพื่อให้ผีเสื้อมาก่อน
ไม่ต้องดู คุณไม่ต้องดู
<laughs> โหมันใส่แพมเพิร์สไม่ไหวอะ
อุ้ยใส่แพมเพิร์สแล้วเหรอ
เอาง่ายๆบางคนบอกว่าเลยป่ะเมื่อกี้เพิ่งคุย
อืม
หนูน่าจะเหมาะกับบทโรคจิตเหมือนกันเนาะ
ที่มันเล่นลึกๆใช่ไหม
อีกหนึ่งบทบาท
ที่มันเล่นที่มันแฝงอยู่ข้างในนะ
คือหนูชอบเล่นค่ะหนูอะชอบอะไรที่แบบมันท้าทายความสามารถเยอะๆอะไรที่
เออ
อ่า
แบบหนูคิดว่าหนูทำไม่ได้อย่างเงี้ยหนูก็อยากจะทำมันให้ได้
เล่นกับ acting ของตัวเองเล่นกับหน้าเล่นกับอารมณ์ความ
อืม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
รู้สึก อีกหนึ่งบทบาทถ้าได้รับบทบาทเป็นคนแบบโรคจิตอย่างเงี้ยน้องญดาโอเคไหมหมายถึงว่า
ชอบ มันก็เล่นมาตลอดเลยนะ
เอาเหรอ
โรคจิตที่ไม่แสดงออกเนอะเก็บเออ
ตั้งแต่ร่างทรงมาจนมาถึงเรื่องเนี้ยจริงๆมันก็เป็นคนที่ผิดปกติทางด้านจิตใจอยู่แล้ว
อืม
แล้วมันต่างกับเรื่องร่างทรงไงสำหรับเรื่องเนี้ยสืบสันดานต่างยังไงครับ
อะค่ะ ต่างค่ะ อันนั้นมันเป็นคนที่ผิดปกติทางด้านที่แบบเหมือนมีบางอย่างมาควบคุมมันอีกทีหนึ่งแล้วก็จะเป็นแบบไม่ใช่คนซะทีเดียวเป็นสัตว์ด้วยร่างทรงอะค่ะ
อืม อืม
หนูก็ต้องไปเรียนแบบพฤติกรรมสัตว์
อืม
พฤติกรรมเด็กพฤติกรรมคนแก่
อ๋อ อืม
แต่ว่าไอ้เรื่องเนี้ยค่ะมันเป็นเรื่องที่ตัวละครอะมันถูกพัฒนามันเหมือนมันเริ่มต้นจากเด็กผู้หญิงปกติพอไปถูกคนคุกคามไปถูกแบบ
อืม
sexual harassment อย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยค่อยๆเปลี่ยนจิตใจมันแล้วก็เรื่องมันชื่อว่าสืบสันดาน
อืม
มันไม่ได้สืบแค่ตัวลูกสองคนลูกชายสองคนแต่ว่ามันสืบมาให้พวกคนใช้คนที่อยู่รอบตัว
อืมอืม
บริวารที่อยู่
อ๋
ด้วย
รอบๆข้างด้วย
ใช่
ให้ทำพฤติกรรมที่เคยเจอมา
อ
ใช่ค่ะ
อืม
อ๋อแล้วก็เก็บไว้ในใจแบบนั้น
ใช่มันเป็นพฤติกรรมที่แบบ
โอ้โหลึกมาก
ซึมซับไปโดยไม่รู้ตัว
โอ
ฮะ อือ้หือ
เขาบอกว่าเรื่องเนี้ย ทุ่มเทถึงเวลานางเป็นคนเล่นซีรีส์เลยจะเป็นทุ่มเททุ่มเทเนี่ยมีอาการแบบภาวะสุขภาพจิตไม่ค่อยดีเลยจริงไหมเขาบอกทุ่มเทเกินไปจริงเหรอ
ยังไงน้อง ยังไงลูก
คือหนูเป็นเรื่องนี้จริงๆค่ะเหมือนแบบไอ้เรื่องสืบสันดานเนี่ยเหมือนหนูอะจะต้องเป็นรับบทเป็นคนใช้ที่มันจะต้องเก็บอารมณ์ความรู้สึกไว้ตลอดเวลาแล้วเป็นคนไม่พูดแล้วก็จะคิดอย่างเดียวใช่ไหมคะแต่ปกติอะหนูเป็นคนที่พูดเจ้ยแจ้วมาก
ฮะ อืม
แต่หลังจากที่หนูถ่ายทำเรื่องเนี้ยมันต้องไปถ่ายต่างจังหวัด
อืม
แล้วหนูก็คือวนลูปอยู่อย่างนั้นคือ7วันที่เราอยู่ที่ต่างจังหวัดอะเราเป็นตัวละครตลอดเลย
อืม
แล้วหนูอะไม่รู้ตัวว่าหนูไปเอาพฤติกรรมของไอ้ตัวไข่มุกอะค่ะ
มาได้ยังไง
อ่าฮะ
มา หนูก็ไม่ได้อยากคีปแต่ด้วยความที่เราแบบตื่นเช้ามาเข้ากองอะไร
มันถ่าย7 วันรวดไง
อ๋อตื่น
อย่างเงี้ย
เช้ามาก็เอาละเป็นตัวละครแล้ว
นอนเสร็จตื่นเช้าเอาแล้ว
ใช่กลับไปนอนตื่นมาเป็นใหม่พี่น็อตเข้าใจใช่ไหม
นอนเออ ใช่ใช่ใช่แล้วมันอยู่7 วันไงปกติละครจะถ่าย2วัน3วันพักบ้างเนี่ย
อ่าฮะ
มันก็เลยกลายเป็นคนเครียด
นี่ 7วันติดเลย
มันก็เลยเครียดค่ะเราก็มีพฤติกรรมเปลี่ยน
มาเริ่มรู้สึกตัวตอนไหนว่าเราเริ่มแบบว่าสืบสันดานของตัวละครเขาอยู่ในตัวเราละ
คนรอบข้างเริ่มบอก
ยังไงลูก
อืม
คุณแม่บอกว่าหนูแบบมีลักษณะที่เปลี่ยนไปแล้วหนูอ่ะมีอาการ panic ด้วย
อ่า
เป็น
ยังไง
มันเป็นยังไงคะลูก
เหมือนคนจมน้ำอะค่ะอยู่ๆก็เป็น
อ๋อเหรอ
หายใจไม่ออก
หายใจไม่ออก
เฮ้ย
ใช่คือแค่เจอภาวะความเครียดนิดนึงอะค่ะก็จะเป็นเลยแล้วก็มันจะมีฉากหนึ่งคือฉากราดน้ำปัสสาวะอะค่ะ
อ่า
หนูแบบไปจมดิ่งอยู่กับฉากนั้นนานมากจนทำให้หนูไม่สามารถที่จะหยุดออกมาเป็นตัวหนูได้เลยแล้วก็ต้องเบรกกองไป30-40 นาทีอะค่ะเพราะว่าหนู
เหรอ
อืม
ออกมาไม่ได้
โอ
อยู่ในห้วง้นั้นอะไรอย่างเงี้ย
อะไรคือการที่เราออกไปจากตัวละครตรงนั้นมันได้ความกดดันความเครียด
ความเครียดความกดดันความถูกคุกคามถูกกดขี่อะค่ะมันสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอมันมาถึงฉากนั้นปุ๊บมันเหมือนหนูเก็บไว้เยอะแล้ว
อืม
มันเชื่อไปแล้วไงเขา
มันเชื่อไป
เชื่อ
เชื่อว่าเป็นตัวละครตัวนั้นไปแล้วไง
แล้ว
อ่าฮะ
มันเก็บความรู้สึกทั้งหมดที่ผ่านมาเข้าอยู่ตัวเราถูกป่ะ
ใช่
เพราะ
ใช่ค่ะ
มันออกไม่ได้
ปกติแล้วคนรอบข้างบอกน้องญดาก็คือถ้าพักปุ๊บเสร็จก็จะเป็นคนเจ้แจ้ว
ร่าเริงแจ่มใส
ใช่ค่ะ
แต่นี่คือเก็บตัวเงียบ
เก็บตัวเงียบ
โอ
มีอาการเห้ม่อลอย
ใช่
คนปกติเขาก็เลยคนทั่วไปรอบข้างเขาเลยว่าเอ้ยน้องเป็นอะไรอะไรประมาณนี้
ใช่ค่ะ
เรื่องไหนเครียดกว่ากัน
เพิ่งมารู้ตัว
ร่างทรงกับเนี่ยสืบสันดาน
เครียดคนละแบบร่างทรงนี่คือหนูต้องลดน้ำหนัก10กิโล
โอ้โห
อันนั้นน่ะมันยากตรงที่แบบร่างกายหนูต้องเปลี่ยนแปลงแต่ไอ้เรื่องเนี้ยมันสภาพจิตใจล้วน
อ๋อ
ร่างทรงกับแก้ผ้าไหม
โอ้
ๆอะไรแก
เอ้ยหมาจะนึกแล้วไอเนี้ยเหมาะกับอะไรบทแรงๆ
มีด้วย มีด้วย
เออ
แกเล่นบท soft ๆไม่ได้แล้ว
หมอดูดูหนูมา
ฮะ
อืม
หมอดูอะค่ะทักหนูมา
<laughs> บอกว่าไง
ว่า
บอกว่าเหมือนช่วงเนี้ยหนูมีดาวราหูแบบคุ้มครองอยู่ใช่ไหมคะแต่ว่ามันจะเด่นในเรื่องของวงการบันเทิงหรือบทบาทอะไรพวกเนี้ยต้องเล่นบทประมาณนี้เราจะ
อืม
แรงๆบทแรงๆแล้วจะดีแล้วก็ดี
ดี ใช่ค่ะ
ก็ดีจริงอ่ะ
จริงด้วยเนอะ
ก็ดีจริง
อย่า soft นี่ต้องเอาแบบ
ขึ้นอันดับหนึ่ง
พอจะตายจะเครียดตายก่อนใจเย็นๆนี่มันจะเครียดตายนะจริงๆนะ
แล้ว โอ้ แต่ ใช่ไหมเป็นดารามจะเครียดเรื่องเนี้ย
เออเล่นละครแบบนี้มันจะบ้านะจริงๆนะถ้า
ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
เอาตัวเองออกมาไม่ได้เร็วๆอ่ะมันบ้านะ
ก็ถ่ายติดต่อกันหลายๆวันนะเนาะ
เออ
อ๋อ
อืม
มันบ้า
เขาถ่ายติดต่อกันไปเลย
มันบ้าจริงๆ
อ่าฮะ
เออ
จริงๆ
ต้อง
สืบสันดานวันนี้มันเปลี่ยนชีวิตหนูยังไงบ้าง
โอ้เยอะค่ะ
เห็นบอกว่าเฮ้ยไม่เคยคิดว่า10 ปีที่รอคอยมันคุ้มเหลือเกิน
ใช่ค่ะไม่เคยคิดเลยเหมือนแบบเราก็เดินทางมากับคุณแม่โดยที่หนูมีความรักการแสดงแค่นั้นเลย
ครับ
แล้วก็เราก็เหมือนแบบเราหาเลี้ยงครอบครัวได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบพออยู่พอกินของเราแต่พอแบบได้เล่นเรื่องสืบสันดานแล้วมัน on air แล้วกระแสมันดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ได้รับโอกาสมากขึ้น
อืม อืม
อืม
ตอนนี้มันติดต่อมากี่เรื่องแล้ว
ฮะภาพยนตร์ด้วยพรีเซนเตอร์
อื
โอ้โหเอา
ด้วย
ม
ใน
แล้วเป็น
มี
โฆษณา
จังหวะ
แบบระดับโลกบ้าง
ด้วย
มีซีรีส์ระดับโลกติดต่อไหม
ไหมระดับแบบต่างประเทศมาไหม ติดต่อมาไหม
มีมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้
เอ
มาแล้ว
แล้ว
นี่
เธอ
อเห็นไหม
เพราะว่าน้องจะดังระดับ worldwide บอกเลยระดับโลก
เออ มีอ่ะ
worldwide
น้อง
อืม
หล่อนเก่งเนาะ
นะฮะ อืม
เหนื่อยไหมลูกผ่านมา10 ปี
เหนื่อยเหนื่อยค่ะ
จริงๆเราต้องบอกกว่าจะถึงวันนี้จริงๆเขาสู้กันมาสองคนแม่ลูกนะ
ครับ
อืม
เมื่อก่อนเขามาออกรายการแฉเขาเคยมาไหมเขาเคยมาเขาก็มากันสองคนแม่ลูกเนี่ยแหละ
ใช่ใช่
น้องบอกว่าครอบครัวไม่ได้สมบูรณ์นะหนูไม่ได้เกิดมาแบบครอบครัวที่สมบูรณ์หนูเกิดมาเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยซ้ำไป
ใช่ค่ะคุณแม่เลี้ยงคนเดียวเลย
แม่ ก็อยู่กันสองแม่ลูก
มีพี่ชายด้วยคนหนึ่งค่ะ
อ๋อลูกมีผู้ชายคนหนึ่ง โตมาปุ๊บก็ชอบสิ่งหนึ่งที่นางชอบคือชอบ
อืม
ชอบไปทำสมาธิด้วยการไปปฏิบัติธรรม
อ่าสายปฏิบัติ
อืม
ไปสปฏิบัติธรรมก็คือมูไหมว่าก็มูนิดๆเนาะ
ธรรม
ก็เหมือนมูเนอะก็เหมือนทำเพื่อส่งเสริมให้ชีวิตดีขึ้นด้วยอะค่ะ
แต่ก็คือ ก็เอาง่ายฉันสังเกตแล้วคนที่แบบว่าได้รับบทอะไรที่มันเป็นนักแสดงจริง มันจะต้องเป็นนั่งสมาธิให้ปลดปล่อย
มันต้อง
มันต้องปลด
อ่า
จริงๆเนาะ
ปล่อย
ใช่
ถ้างั้นเป็นบ้า
ใช่
หยิน
นะเว้ย
ใช่ไหมคะ
หยางหยินหยางไง
อืม
อ่าฮะ
บางคนเป็นบ้าเล่นบทแรงๆแล้ว
ชีวิตเปลี่ยนเลยนะมันนิสัยเปลี่ยนไป
มันอินไง
มันเปลี่ยนไปเลย
เลยเปลี่ยนไปถาวรเลย
เราเคยเจอเนาะ
มันมีคนที่นิสัยเปลี่ยนถาวรจากการเล่นบทแรงๆเยอะ
จริง
อืม
กลัว
โดยที่ไม่รู้ตัวเองด้วย
ใช่
แต่อย่างหนูเองเนี่ยคุณแม่เขาบอกเลยว่า แม่จับไปบวชด้วยตั้งแต่เด็กๆเลย
<laughs> จับไปถือศีลแปดนะคะ
เออชีพาม
ใช่บวชชีพราหมณ์ค่ะ
ให้ฝึกสมาธิตั้งแต่แรกๆเลย
ใช่ฝึกสมาธิ
ก็ยังทำอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยนะ
ยังทำอยู่ทุกวันนี้ก็ทำอยู่ค่ะ
ครับผม
ยังชอบสวดมนต์นั่งสมาธิ
อ๋อ
ก็ได้เจอกับอีกโลกหนึ่ง
อยู่
เออ
ใช่
ที่มันมีความสุข
เออใช่ค่ะใช่
ใช่ไหม
ครับผม
แต่แม่เขาสุดโต่งเขาบอกว่าแม่ลูกวันหนึ่งลูกก็ต้องไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์แม่นั่นแหละเป็นคนพาหนูไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์
อันนั้นเรื่องในอดีต
ใช่ไหม
ยังไงยังไงคุณแม่บอกน้องยดาไม่ค่อยมีเพื่อนอะไรอย่างงี้
ไม่ไม่ไม่ ใช่ค่ะตอนนั้นนะคือหนูเด็กมากอายุประมาณ15-16ค่ะ
อืม
แล้วก็เหมือนเป็นวันเกิดคุณแม่ใช่ไหมคะ15-16หนูก็แบบเป็นวัยที่แบบอยากเรียนรู้อะไรเงี้ยคุณแม่ก็บอกว่า เนี่ยเดี๋ยวคุณแม่จะไปกินวันเกิดแบบอยากไปที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะซึ่งพี่ชายหนูก็โตแล้วแหละเขาก็บอกกับคุณแม่เอออยากไปที่นี่ในครอบครัวเราก็คุยกันแล้วคุณแม่ก็เลยพาหนูไปทองหล่อค่ะ
อืมอืม
อ๋อเอ้ยแต่
พ่อแม่
อ๋อ
อันนี้ต้อง
ทองหล่อไป
ไปเที่ยว
บอกอย่าดราม่านะถ้าเกิดมีผู้ปกครองพาไปด้วยอย่างเงี้ยได้ได้ไม่ได้ไม่
ทองหล่อ อ๋อใช่ใช่ค่ะจริงๆมันไม่ใช่ร้านผับอย่างนั้นนะคะมันเป็นร้านแบบ
เออ
ร้านอาหาร
ว่าที่เด็กสามารถเข้าไปได้
อ่
อ่าใช่ใช่
อะค่ะ
าเออ
ใช่
ร้าน
จริง
ก็แค่ครั้งเดียว
อาหาร
ฮะ
ใช่ค่ะ
ก็
หลังจากนั้นไม่ได้ไปกับแม่แล้วไปคนเดียว
<laughs> ไม่เอาอีกเลย
ไม่ไป
แม่ไปคนเดียว
เอาง่ายๆนะ
อือฮึ
บ้านหนูอยู่จังหวัดอะไร
อุทัยปะอ๋อไม่ใช่อุทัย
สุพรรณค่ะ อุทัยที่หนูเรียนหนูเรียนอยู่กาญจนาอุทัย
นางไปไปมามา
อ๋อ
พื้นฐานครอบครัวก็เรียกได้ว่า ไม่ได้มีเงินสำรองอะไรเยอะแยะถูกต้องไหมเราเป็นครอบครัวคนทั่วไปถูกต้องไหมฮะก็ต้องเดินทางไปกับกรุงเทพเนี่ยแหละเวลามาแคสงานทีหนูก็ต้องเดินทางมาทีนึง
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ต้องกลับไปเหมือน
โอ้ก็ต้องใช้เงินเนาะ
ใช่ค่ะ
มีค่าใช้จ่าย
อ๋อถูกต้อง
เหมือนตอนนั้นมันก็จะมีช่วงที่เหมือนหนูเข้ามา cast โฆษณาตอนเด็กๆอะค่ะอายุ13-14แล้วก็เหมือนมัน cast เราไม่ได้สักทีหนึ่งคุณแม่ก็เลยบอกว่าเออเราต้องหยุดแล้วเพราะว่ามันเปลืองค่าใช้จ่ายแล้วหนูก็เสียการเรียน
อืม
เปลืองเวลาด้วย
ด้วย
คือคุณแม่เขาเปิดร้านเสริมสวย
ใช่ค่ะคือจะให้กลับบ้าน
อ๋อเหรอ
อืมอยู่ที่สุพรรณ
คุณแม่เป็นแบบว่าร้านเสริมสวยที่
ใช่
อ่า
ก็เอาจริงก็คือพอเลี้ยงลูกสองคนได้อะ
อ่า โอเค
ใช่ใช่มันพออยู่พอกินแค่นั้น
คือแม่โคตรเก่งอะ นึกออกปะล่ะ
ก็คือต้องเจียดเงินมาเพื่อเป็นค่ารถให้น้องมาค่าที่พักอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ค่ะ ใช่แล้วหนูก็เสียใจมากวันนั้นที่คุณแม่บอกว่าจะไม่มาอีกแล้วใช่ไหมคะแต่วันนั้นน่ะหนูมา
อืม
cast งานนะห้างานมันก็เลยกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ว่าหนูเหมือนมีความกระตือรือร้นขึ้นมาค่ะ
อืม
ก็เลยได้ confirm ไปสามงานหนูก็เลยได้มาต่อ
โอ้โห
อ๋อเหรอเฮ้ยดวงจริงๆนะเพราะว่าปกติ
เออ
cast ไม่เคยได้เลย
ไม่
เออ
วันนั้นแม่บอกสุดท้ายแล้วนะ
เคยได้เลย10 กว่าตัว ใช่ค่ะจะไม่มาแล้ว
ถ้าครั้งนี้มาห้างานนี้ไม่ได้แม่ไม่เอาแล้วนะ
ก็คือไม่เอาละเออกลับ
ใช่
ได้
อันนี้เรื่อง
ไปเปิดร้านเสริม
สาม
จริงเลย
สวยเหมือนเดิมแล้วก็ได้
เลย
ใช่ค่ะ
สามงานเลย
ใช่ค่ะ
ก็ทำให้ไม่ได้กลับเลย
ไม่ได้กลับเลยค่ะ
โอ้โห
อ๋อเหรอ
เออเนอะก็แปลกดีเหมือนกันเนอะ
ใช่ค่ะ
ดวงเด็กกรุงเทพเราแค่นั่ง
ไปง่ายๆไงมันทาวน์อินทาวน์แป๊บเดียวเอง
รถไฟฟ้าไป อะไรก็ได้
อืม
ใช่
เออ
ถูกต้องไหม
อยู่ทาวน์อินทาวน์ใช่
ใช่ไหมแป๊บเดียว
ใช่
ใช่
ทาวน์อินทาวน์
แต่ขนาดเดียวกันเด็กที่จะต้องมาแล้วแม่เขาก็ขอโทษว่าก็ไม่ได้มีเงินพอที่จะให้
เขาต้องปิด
ใช่
เดินทาง
ร้านเพื่อพาลูกมา cast
ใช่ ใช่ค่ะรายได้ก็หายไป
พอปิดร้านปุ๊บ รายได้ก็หายไปเพื่อพาลูกมา cast แล้ว cast เนี่ยตอนนั้นมันไม่ใช่ดารามัน
ใช่
cast ทั้งวันทั้งคืนนะ
แบบ
ใช่
ใช่ค่ะ
ไม่มีความหวังไว้นะถูกว่าจะได้หรือไม่ได้นะ
ไม่มีความหวังเลย
แล้วไม่รู้ว่าเสร็จกี่โมงด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ไม่มีการกำหนดเวลาด้วย
อืม
อืม
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าคู่แข่งจะมีใครมาบ้าง
ใช่
ครับ
ถูก
หนูอยู่ยันเที่ยงคืนตีหนึ่งอะค่ะเพื่อรอ
โอ้โห
cast งาน
อื
โห
มเพราะคนมา cast เยอะ
ใช่ก็คือตีรถจากอุทัยธานีที่หนูเรียนนะคะคุณแม่หลังเลิกเรียนปุ๊บบ่าย3
อ่า
โมงบ่าย4 โมงอะค่ะ
ตีมาแล้ว
ก็เข้ากรุงเทพแล้วก็รอ
ตีรถมาแล้ว
cast งานถ้า cast สายงานหนูก็จะเลิกดึกหน่อย
แล้วก็ต้องกลับ
ส่วนมากหนูจะไป
อืม
อุทัย
คนท้ายๆเลยใช่ค่ะ cast เสร็จก็กลับบ้านที่ต่างจังหวัด
ไว้รอฟังผล
โอ้โห
เชื่อไหม สิ่งต่างๆที่ผ่านมาในชีวิตของเขาเขาบอกว่ามันคือกำไรแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ
มองย้อนกลับไปมันคือกำไรอย่างภาพยนตร์ร่างทรงเนี่ยตอนแรกไม่คิดที่จะดังในประเทศไทยด้วย
ครับ
โอ้ใช่
เพราะมันเป็นหนังที่ทำให้เกาหลีใช่ไหมตัวเองตอนนั้น
มันเป็นคนเกาหลีทำค่ะ
คนเกาหลีทำเป็นการร่วมทุนกัน
อ๋อล้าง
อ๋อเหรอ
จากมาจ้าง GDH ทำ
ร่วมทุนสร้างกับ GDH
อ๋
อ๋
ค่ะ
อ
อโอเค
คือมันก็ต้องไปถ่ายที่เกาหลีด้วยถูกต้องไหมลูก
จริงๆ ตอนนั้นมันฉายที่เกาหลีประเทศแรกเลยค่ะก่อนที่จะเข้ามาในไทย
อืม
แล้วก็ทำรายได้แบบเยอะมาก
อืม
7 วัน 200 กว่าล้านบาทเพราะว่าชื่อของผู้กำกับที่มาเป็นโปรดิวเซอร์ให้เรื่องเนี้ยค่ะ
โอ้โห เขาดังอยู่แล้วที่เขา
เขาดังมากค่ะ คุณนาฮงจิน
อ๋อ อ๋อ
ครับผม
จริงไหม
หืม
หนูก่อนหน้านี้10 ปีอ่ะ
<laughs> ตกใจ
เดี๋ยวอีบ้า หนูอยู่บ้านอ่ะหนูเปลี่ยนชื่อแค่เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลด้วยเหรอลูก
หนูเปลี่ยนชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลค่ะ
อีบ้า
ก่อนที่หนู
มึงหนักแล้ว
จริง
เปลี่ยนหมดเลย
เปลี่ยนหมดเลยแล้ว3 วัน confirm ร่างทรงอะ
แล้วแม่เปลี่ยนด้วยไหม
ฮะ
แม่ก็เปลี่ยนค่ะแม่เปลี่ยนแต่ไม่ได้เปลี่ยน
แม่เปลี่ยนคือเปลี่ยน
เปลี่ยนทั้งแม่ทั้ง
ชื่อเล่น
แม่ก็เปลี่ยนด้วยเหรอ
ลูก
แม่เปลี่ยนด้วยเหรอแม่ไปหาหมอที่ไหนเปลี่ยนยังไงนะคะไหนเล่าสิแม่เปลี่ยนกันยังไง
สวัสดีคุณแม่ครับ
เปลี่ยนนะแม่เป็นคนที่ขี้เกียจเปลี่ยนแปลงเรื่องเอกสาร
ใช่เอกสารมันเยอะแม่
แล้วก็ขับรถผ่านอำเภออยู่ไปอยู่เดิมบางอยู่สุพรรณนะคะ เขาเลี้ยวสิเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวให้เลี้ยวเข้าไปเปลี่ยน คือต้องให้เปลี่ยนให้ได้อะก็คือทะเลาะกันก่อนที่จะเปลี่ยน แล้วไอ้ชื่อเก่าที่ใช้อะค่ะ แล้วพอเปลี่ยนเป็นชื่อใหม่อะตามที่เขาบอกเลยว่า ชื่อเก่าจะเป็นแบบนี้แบบนี้ แล้วพอเป็นชื่อใหม่ก็จะเปลี่ยนแปลงมันเป็นจริงค่ะ
แล้วเปลี่ยนจริงเหรอ
จริง
ของแม่ก็เปลี่ยนชีวิตเลยเหรอ
จริงค่ะ เปลี่ยนเลย
ก็ cast แม่วิ่ง cast งานอย่างนั้นมากี่ปีแล้ว
โอ้ตั้งแต่น้องอายุ13ค่ะ
อายุ
13อ่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
13ได้งานแรกตอนอายุเท่าไหร่
ได้งานแรกอายุ13นั่นแหละค่ะเขาแค
ก็ 13 ก็ได้
แต่มันไม่ต่อเนื่องเท่านั้นเองถูกไหม
สไม่กี่ มันได้แต่โฆษณาแต่ว่าโฆษณาเด็กน้อย10,000กว่าบาท 20,000อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันไม่คุ้มหรอกเธอ
นั่นแหละ
เออ
จนวันหนึ่งแม่เปลี่ยนชื่อพี่ชายเปลี่ยนด้วยไหม
พี่ชายไม่ได้เปลี่ยนค่ะค่ะ
ไม่เปลี่ยนก็มีแม่กับน้องเปลี่ยนกัน2คน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนปุ๊บร่างทรง confirm ปั๊บ
ใช่ค่ะ
ใช่
ชีวิตเปลี่ยนเลย
โอ้โห
3 วัน
ก่อนหน้านั้นน้องญดาชื่ออะไร
หรอ
ชื่อเบนซ์ค่ะนัท
น้องเบนซ์
ใช่ค่ะน้องเบนซ์ชื่อณัฐธิดาค่ะ
แล้วก็ชื่อจริงอ่ะ เบนซ์ณัฐธิดา
แล้วเขาให้หนูเปลี่ยนเป็น
อืม ญดานริลญาค่ะ
แล้วต้องเปลี่ยนนามสกุลใช่ไหม
เปลี่ยนค่ะ
อีบ้า
<laughs> เป็นต้นตระกูลเลยหนูมีหนูคนเดียว
อ๋อ
แล้วแม่ไม่เปลี่ยนนามสกุลแม่เปลี่ยนไหม
แล้วแม่ไม่ใช่นามสกุลเดียวกันเหรอ
คนละนามสกุลค่ะเอาตามดวงเลยของใครของมัน
อ๋ อดวงใครดวงแม่ก็อีกนามสกุลหนึ่ง
คือเธอเป็นต้นตระกูลเลยว่างั้น
ใช่ค่ะ
หนูเป็นต้นตระกูล
ของใครของมัน
แม่ก็มีอีกนามสกุลหนึ่งหมอดูตั้งอีกนามสกุลหนึ่งให้แม่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แม่นี่เขาก็มีอีกนามสกุลหนึ่ง
<laughs>
หมอดูนามสกุลใครนามสกุลมัน
ใช่ค่ะ ไม่เกี่ยวกัน
เออเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเพื่อความเฮง
ต้นตระกูลของกันและกัน
หลังจากนั้นเปลี่ยนปุ๊บได้งานเลย
อยู่คนละตระกูล
ใช่แล้วก็
ร่างทรงมาเลย
กลายเป็นว่าคนก็รู้จักหนูในชื่อยดาไปเลยจากก่อนหน้านี้ชื่อเบนก็ไม่มีใครรู้จักใช่ไหมคะ
ติดหูเลย อ่าใช่
พอชื่อยดาปุ๊บมีคนรู้จักไปเลยเป็นชื่อใหม่เหมือนแจ้งเกิดใหม่เลย
อือหือโอ้ดวงจริงๆเนาะ โอ้โหเปลี่ยนปุ๊บได้ปั๊บเลยอ่ะ
ดวง
เนาะ
นะฮะ
เดี๋ยวหลังไมค์ค่อยถามว่าเปลี่ยนที่ไหน
โอเค <laughs>
เชื่อไหม เริ่มจากจริงๆเนี่ยเริ่มเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลไม่หรอก
หืม
ฉันว่าเวลาดวงมันสุกงอมด้วยแหละแก
มันถึงเวลาของมัน
มันถึงเวลาเ
หนูก็เชื่อ
อืม
หมือนเมื่อ
ใช่
แบบนั้น
กี้เหมือนไอ้ต้าอูออฟโรด
ถึงวัยถึงเวลาแหละ
อ่าอ่าอ่า
เนี้ยเมื่อกี้สองคนเมื่อมันถึงเวลาบทแม่งเปี้ยงมันเปี้ยงจริง
อืม มันต้องรอเวลา
จังหวะเวลามาใช่
ๆมันรอเวลาอย่างแบบเอาจริงอย่างการซื้อบ้านเนี่ย
ก็มัว
ก็มู
ยังไงคะ
<laughs> ค่ะ คือตอนนั้นน่ะหนูอะอยากจะยื่นเรื่องซื้อบ้าน
เพราะเมื่อก่อนเรามีแต่บ้านเช่า
ใช่ค่ะก็คือเช่า
นั่งอยู่แต่บ้าน
เช่าบ้าน
บ้านมาตลอด
เช่า
อ๋อ
ตลอด
เลย
เช่าบ้านอยู่
ใช่พอหนูอายุ19ย่างเข้า20อะค่ะตอนนั้นก็คุยกับคุณแม่ว่าเออเหมือนถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องแบบต้องอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งแล้ว
เริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวแล้ว
เรา
อะไรอย่างเงี้ย
เป็นหลักเป็นแหล่งแล้ว
ไม่มีบ้านมากันนะอ๋อตั้งแต่หนูเด็กมันไม่เคยมีบ้านเราเช่าบ้านกันมาตลอด
ตั้งแต่เด็กมามีค่ะแต่อยู่ต่างจังหวัด
อ๋อแต่บ้านใน
อ๋อคือต้องมี
แต่บ้านที่กรุงเทพแบบไม่มี
กรุงเทพ
ในกรุงเทพละ
เลยแล้วก็ไม่มีญาติในกรุงเทพด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
อืม
ก็เลยแบบไปอาศัยใครไม่ได้
ครับ
ก็เลยคุยกับคุณแม่ว่าถึงเวลาแล้วใช่ไหมคะพออายุ20ปุ๊บเนี่ยคือด้วยความที่หนูอายุยังน้อยมากมัน19เกือบ20มันต่ำกว่าเกณฑ์นะคะ
ขอแบงค์ไม่ได้
อืม
การกู้นี่มันยากมากๆใช่ไหมคะหนูก็เลยไปยกมือไหว้ขอพระพิฆเนศที่บ้านหลังนั้นที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยค่ะที่หนูซื้อได้ที่
ใช่
แล้วเขามีพระ
ซึ่งไม่ใช่บ้าน
ซื้อได้
พิฆเนศอยู่
เป็นบ้านมือสองด้วยถูกไหม
เป็นบ้านมือสองเขามีพระพิฆเนศอยู่องค์หนึ่ง
เขามีพระพิฆเนศอยู่เหรอ
อ๋อเหรอญาติไปเจอได้ไงอะลูกบ้านหลังเนี้ย
ซึ่งใช่ คุณแม่เจอค่ะ
อ๋อแม่เจอ
อ๋ออ๋ออ๋อ
คุณแม่
อ๋อเขามีพระพิ
อ๋อ
เจอ
อ๋อพระพิฆเนศอย่างนี้ธรรมดาเนี่ยแหละ
อุ้ย สวย
ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหม
ด้วยอ่ะ
แต่ว่าไม่ใช่องค์นี้อีกองค์หนึ่งที่อยู่
ก็ไม่พระพิฆเนศ
อ๋อนี่ไง
องค์นี้ค่ะองค์นี้
อ๋อองค์นี้อุ้ย
ก็สวยนะ
ก็คือเป็นพระพิฆเนศปูนธรรมดาเนี่ยแหละถูกต้องไหม
ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าเป็นการปั้นในแบบที่มันเป็นปรางหนูจำไม่ได้ว่ามันเป็นศิลปะสมัยไหนแต่ว่ามันหายากมากแล้วในยุคนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
โหมีสามองค์เลย
แล้วเจ้าของบ้านอ่ะเขาก็เหมือนมีองค์พระพิฆเนศนี่ไว้
หนูก็มูหนักเหมือนกันนะลูกองค์
นี่หนัก
มา
ใหญ่
เนี่ยสามองค์ใหญ่เลย
อันนี้ได้มาจากอาจารย์เชียงนะคะองค์ขวามือสุด
ๆอ๋อ
เอาสิทธิ์อาจารย์เชียง
องค์ใหญ่สุดนะเหรอ
อาจารย์เชียงให้มาค่ะ
โอ้ยสิทธิ์เดียวกันเลยสุดยอด
หมายถึงองค์ใหญ่สุดขวามือเลยเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะอาจารย์เชียงให้มา
โหใหญ่มากเลยนะอาจารย์เชียงให้ซะใหญ่
อ่า
ก็คือ
อันนั้นมีคือขี่พญานาคอยู่
ใช่ประทับแบบนั่งบนหลังพญานั่งบนพญานาค
เออแล้วไงแล้วไง
แต่องค์ไหนที่แบบว่า
องค์กลาง
องค์กลางองค์กลาง
องค์กลางตอนแรกบ้านหลังเนี้ยมีพระพิฆเนศองค์นี้อยู่
มีอยู่ค่ะองค์หนึ่ง
หนูไปขอว่ายังไง
คุณแม่หนูขอค่ะคุณแม่หนูไปจับู
อ๋อแม่ม
ใช่ไปจับท่านแล้วก็บอกท่านว่าอยากอยู่ที่นี่
อืม
ขอให้ท่านช่วยหน่อยแล้วก็บอกว่าลูกสาวอะกำลังจะทำเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้ผ่านได้โดยง่ายแบบปาฏิหาริย์เลย
อืม
อ๋อ
แล้วหนูก็ผ่านนะคะ
ตอนนั้นลูกอายุเท่าไหร่
ซึ่งตอนนั้น 19เอง
ใช่ค่ะ19ย่าง 20
19
ซึ่งมันยากมากนะ
เวลากู้อะยากมาก
แล้วเป็นฟรีแลนซ์ด้วยนะ
ใช่ค่ะเป็นฟรีแลนซ์ด้วย
ใช่ เพราะว่า
ไม่มีงานหลักประจำด้วยไม่มี
ไม่ไปรับลงใช่
ไม่มีแหล่งเงินเดือนใช่ไง
รายได้ประจำด้วยถูกป่ะ เออ
ก็ผ่านก็อนุมัติ
ใช่ค่ะ
ให้กู้บ้านมาผ่านแล้วก็ได้บ้านหลังนี้มา
ใช่ค่ะ
โอ้โห
แล้วเชื่อไหม แม่ย้ายเข้ามาปุ๊บมันก็ต้องหาเงินผ่อน
เออแน่นอนเลย
นางถูกหวย11งวดติดอ่ะ
แม่เหรอ
ใช่
เฮ้ย
11 งวดติดไม่พลาดเลย
นางถูกหวย 11งวดติดอ่ะแล้วแบบว่าเพื่อนมัน
อุ้ย ถูกลอตเตอรี่
หวยแม่เล่น
11งวดติดเลยแสดงว่าพอ
ซึ่งปกติไม่เล่นพอซื้อบ้านเลยเริ่มเล่น
อ๋อเหรอ
เล่นก่อนหน้านั้นแล้ว
อ๋อคือ
<laughs> ไม่เคยถูกเลยเพิ่งถูกซื้อ
เมื่อแม่
ไม่
บ้าน
ถูก
เคยถูกเลย
โอ้ยอยู่แล้วเฮงอ่ะ
ปรากฏว่าแม่ถูก11งวดติดก็เลยไปเอาอีกองค์หนึ่งมา
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าองค์นั้นเนี่ยองค์เดิมเนี่ย
อ่า
เออ
ชำรุด
เออ
แล้วคุณแม่ก็เลยไปขอยังไงไม่รู้เขาไปบอกว่าถ้าเกิดเขาถูกหวยเนี่ยอุ้ยถูกลอตเตอรี่อะค่ะ
เออ
ถ้าเกิดเขาถูกลอตเตอรี่อะเขาจะหาอีกองค์หนึ่งมา
มาเป็นเพื่อน
อืม
ท่านก็งงนะเพื่อนทำไมหน้ามันกูจังวะ
มาแทนนั่นแหละมาแทน
อ่าอ่าอ่า ก็เลยไปเอาอีกองค์หนึ่งมา
ก็เลยเอาอีกองค์หนึ่งมาค่ะส่วนองค์ที่3เนี่ยเป็นองค์ที่อาจารย์เชียงอ่ะ
เออ เออ
ฮะ
เขาให้หนูมาค่ะ
อืม
ครับ
เฮ้ยซะใหญ่เลยจานเชียงอ่ะ
เขาบอกว่าหนูต้องมี
โอ
อ่
้
เขาบอ
โหใหญ่
า
กว่าเหมือนแบบองค์เทพหรือเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยค่ะเขาจะเลือกคนที่พร้อมแล้วที่จะแบบท่านจะมาประทานพรให้หรืออยู่กับท่านอะไรเงี้ย
มากเลยอ่ะ แล้วพอมาแต่ละองค์ชีวิตเปลี่ยนแต่ละครั้งที่มาประทับนะ
อาจารย์เชียงก็ให้มา เปลี่ยนค่ะ
ทุกองค์ที่มาประทับคือเปล
ดีขึ้นทุกครั้งเลย
ดีขึ้นเอาง่ายๆว่านางดีไม่ดีล่ะครั้งหนึ่งแม่นางป่วยหนัก
ี่ยนตลอดเลยใช่ไหม
อืม
อ๋อใช่
แม่นางป่วยหนักๆเลยอ่ะปรากฏไปเอ็กซเรย์ปุ๊บ
ไปผ่าตัดเลยค่ะ
ไปผ่าตัดเจอเนื้องอก
อืม
เจอเนื้องอกที่มดลูกมันขนาดใหญ่มากถูกต้องไหมลูก
ใหญ่มากซึ่งคุณหมอเนี่ยเก่งมากๆแล้วก็คุณหมอ
คุณหมอเขาห่วงเป็นมะเร็งด้วย
คือตรวจร่างกายแล้วเจอเชื้อมะเร็ง70 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ้โห
โอ้
โอ้ย
ใช่แล้วก็คุณหมอเห็นลักษณะก้อนเนื้อเนี่ยเขาก็สันนิษฐานเลยว่ามีโอกาสเป็นแบบเกิน 50% อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยนัดคุณแม่หนูผ่าตัดด่วนหลังจากที่ได้แบบเอ็กซเรย์หรือส่องกล้องดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็นัดแบบหลังจากนั้น3วันให้เข้าผ่าตัดหนูก็แบบคุณแม่สั่งเสียแล้วอะค่ะเพราะว่าก้อนเนื้อมันชิ้นใหญ่มากๆ
ครับ
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ดูไม่ค่อยดีถ้าเกิดเทียบเป็นระยะมันน่าจะอยู่ระยะประมาณ 2-3 แล้ว
โอ้โห
อืม
คุณแม่ก็เตรียมสั่งเสียหนูแล้วอะไรเงี้ย หนูไปหาอาจารย์เชียง
ครับ
แล้วก็ไปไหว้ขอองค์พระพิฆเนศใช่ค่ะ
ที่เรือนพระ เออ
อืม
แล้วก็คือตอนนั้นคุณแม่ผ่าตัดที่ปิยการุณแล้วก็มีเหมือนที่นั่นก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นั่นใช่ไหมคะหนูก็ไล่ไหว้เลยค่ะแบบไปไหว้ ที่วัดระฆังใกล้ๆตรงนั้นด้วยไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นแล้วที่สุดท้ายที่ไปก็คือพระพิฆเนศที่อาจารย์เชียงค่ะ
เออเออเออ ครับ
เหมือนก็ไปขอว่าขอให้มันมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นขอให้จากเนื้อร้ายเนี่ยกลายเป็นแบบไม่ใช่เนื้อร้ายขอ
อืม
แต่ตอนแรกหมอพ
ให้มันไม่มีอะไร
หมอิวินิจฉัยแล้วล่ะว่ามีโอกาส
สูจน์มาแล้ว 70%
ตรวจเชื้อออกมาแล้วอะค่ะว่ามันเป็น 70% ที่เป็นมะเร็ง
70% เป็นมะเร็งแน่นอนเออ
ใช่ระยะ 2ระยะ3
อืม
ปรากฏว่า
ปรากฏว่าพอชิ้นเนื้อมันถูกผ่าตัดออกมาแล้วไปตรวจชิ้นเนื้ออีกทีนึงอะค่ะกลายเป็นเนื้องอกธรรมดา
โอ้โห
ไม่เป็นมะเร็ง
เฮ้ย
อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณนะ
ว้าย
เออ
วิจารณญาณ
เออแล้วแต่
เออเออ
นะคะ
มันอาจ
เออความ
ความเชื่อแต่
จะเป็นความ
มันมี
เชื่อ
โชคดี
ส่วนบุคคลนะ
โอกาส
ไง
เออเออ
มัน มีโอกาสเป็นไปได้ว่าแบบชิ้นเนื้อนั้นมันจะไม่ใช่เชื้อมะเร็ง
เออ
ฟังดีๆนะคะถ้าสมมติเราไปแล้วปุ๊บเราไปนั่งขอพรจากเทพเจ้า
ไม่ได้
ไม่หายนะคะ
ขออะไรไม่
นะคะ
ไม่ได้หายนะคะ
หาย
คุณแม่หนูพัก
เออ
เขาก็หาหมอรักษาเหมือน
รักษาตัวนานมาก
เออหารักษา
กัน
ถูกต้อง
ค่ะ
ปกติอยู่แล้วเออ
ถูกต้องนะครับผมอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
นะ
ครับ
นะฮะ